มาแล้วจ้าวันนี้อีหลาจะพามาเรียนรู้รับชมรับฟังภาษาอีสานอีกคือเก่านะจ้าคำคมภาษาอีสานแบบกรุบกรุบอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักนะจ๊ะมื้อนี้อีหลาก็จะมานำเสนอคำว่า ขี้ตั๋วเด้อจ้า ขี้ตั๋วภาษาอีสาน แปลเป็นภาคกลาง แปลว่าโกหกนะคะ พอเราฟังเป็นภาษากลางก็เหมือนเดิมเนาะพอเราได้ยินคำว่าโกหกเราก็รู้สึกว่าไม่ดีใช่ไหมคะ แต่พอพูดเป็นภาษาอีสานปุ๊บขี้ตั๋ว ยกตัวอย่างเช่น เธอ เธอเนี่ยขี้ตั๋วฉันเป็นบอว่าเธอจะเซาปั่นสล็อตแต่เธอกับว่าเซาปั่นจากเธอเธอน่ะเล่นการพนันเธอหูบอมันบดี เธอขี้ตั๋ว อ่ะ ขี้ตั๋ว เวลาเราเราตักเตือนเพื่อนตักเตือนคนรักของเราเป็นภาษาอีสานมันจะดู soft ๆจะดูน่ารักใช่ไหมคะ แต่พอเราพูดเป็นภาษาภาคกลาง เราจะบอกว่าไหนเธอบอกว่าเธอจะเลิกเล่นสล็อตไงทำไมเธอโกหกทำไมเธอยังปั่นสล็อตทำไมเธอยังติดการพนันอยู่เลย พอเราพูดเป็นภาษาภาคกลางมันก็จะกลายเป็นคำบ่นที่ดูร้ายแรงขึ้นมาอีก แต่ทั้งๆที่มันเป็นความหมายเดียวกันนะคะเพื่อนๆลองเอาภาษาอีสานไปแซมแรมเหมือนเดิมนะจ๊ะแซมแรมไปพูดไปตักเตือนไปสั่งสอนบุคคลใกล้ตัวเรา ให้มัน soft ลงมาหน่อยนึงนะจ๊ะ ทุกภาษามันจะมีความหมายที่คล้ายคลึงกันนะคะ เราอย่ามองข้ามจุดนี้นะคะ ที่สองคำว่า จำปอก จำปอกภาษาอีสาน ภาคกลาง แปลว่า มิดด้ามนะจ๊ะ มิดด้ามหรือว่าสุดนั่นเองนะคะ เธออย่าพากันคิดสิบแปดบวกเด้อ ถ้าผู้ใดคิดสิบแปดบวกก็ตีมือจากของเลยเด้อจำปอกภาษาอีสาน ภาคกลางแปลว่า มิดด้ามหรือสุดนั่นเองนะจ๊ะ ห้ามคิด สิบแปด บวกเด็ดขาดนะคะคำนี้ใครเข้ามารับชมรับฟังคลิปของอีหลาการแปลภาษาภาคพื้นบ้านภาษาอีสานของเฮาเป็นภาษาภาคกลาง เพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแทรกแซงในการพูดคุยนะจ๊ะให้มันดู soft ๆลงกระโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเฮาจะได้เอาไปใส่ให้มันได้ถูกวิธีนะจ๊ะผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดหัวทิ้งไข่ให้อีหลาเนี่ยนะจ๊ะ แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ